สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวว่าไม้ Channel เลยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์นะครับ ว่าเราเนี่ยผูกกับธนาคารอะไรไว้กันบ้าง เพื่อเตรียมความพร้อมรับวงเงินที่เหลือจากทางรัฐบาลเงินสด 10,000 บาทครับสำหรับกลุ่มผู้ที่มีบัตรคนจน และกลุ่มผู้พิการ ซึ่งจะมีการเริ่มโอนเงินในวันที่ 25 26 27 แล้วก็ 30 กันยายนนี้นะครับ การจ่ายนะครับก็จะเป็นการจ่ายเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่มีการผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนของเรานั่นเองครับ ซึ่งเรานะครับจะต้องมีการตรวจสอบก่อนนะครับ ว่าบัญชีพร้อมเพย์ของเราเนี่ยผูกไว้กับธนาคารอะไรบ้าง จะได้มีความมั่นใจนะครับ ว่าเรามีการผูกกับบัญชีพร้อมเพย์ไว้แล้ว และจะได้รับสิทธิ์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดจะพามาตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการเข้าแอปพลิเคชันทางออมสินเลยนะครับ หรือคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ดูอยู่แล้วอยากจะทำไปพร้อมๆกับแอดก็สามารถทำได้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่เข้าแอปเข้ารหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ไปคลิกตรงที่คำว่าเมนูอื่นๆนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้คลิกคำว่า GSB พร้อมเพย์ แล้วทางธนาคารนะครับก็จะแจ้งเตือนว่าหมายเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนของเราเนี่ยได้ผูกกับบัญชีพร้อมเพย์ธนาคารไหนอะไรประมาณนี้นะครับ หรือคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ดูอยู่แล้วไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อย่าลืมตรวจสอบบัญชีให้ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ ก่อนรับวงเงินสด 10,000 บาท บัญชีของคุณผู้ชมนะครับจะต้องไม่โดนปิดบัญชี จะต้องไม่โดนอายัดนะครับในกรณีที่ยังไม่มีการเปิดบัญชีพร้อมเพย์นะครับ จะต้องมีการเร่งดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เสร็จสิ้นนะครับ ก่อนวันที่ 25 ในเดือนกันยายน พ.ศ. 2567 นี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ไม่มีแอปพลิเคชันทางธนาคารนะครับ กรณีที่มีบัตร ATM ก็สามารถนำบัตร ATM ของคุณผู้ชมเนี่ยไปตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ของคุณผู้ชมได้ที่ตู้ ATM หรือคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะครับที่ทำไม่เป็นก็ให้เดินเข้าไปหาพนักงาน แล้วก็ให้พนักงานนะครับทำการตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์